สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาเปลี่ยนซีลโช้คหน้าของ msx นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าของผมเนี่ยอาการมันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ รั่วนะครับผม อันนี้ผมเคยเปลี่ยนไปแล้วรอบนึงนะครับ ตอนที่ผมยกสูงนะครับ ก็ตอนนี้ผม ใส่ เป็นแบบเดิมๆแล้วนะครับ เปลี่ยนไปสองข้างนะครับ ตอนแรกมันรั่วสองข้างเลย แต่ว่าฝั่งนี้ยังไม่รั่วนะครับ ซีลโช้คนี่มันจะใช้ได้กับ ของ พี ซี เอ็กซ์ Zoomer X นะครับผมเป็นอันเดียวกัน แล้วของอะไรอีกรุ่นผมไม่แน่ใจนะครับ ของ Sonic หรือเปล่านะครับ แกนมันเท่ากันนะครับ ก็คือแกน ตัวนี้มันเท่ากัน แต่มัน วางกันคนละตำแหน่งแค่นั้นเอง ก็ของ M นี่มันจะเป็นแบบกลับหัวนะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นแรกเนี่ย เราจะแกะ ตัว ฝาปิดนี้ออกนะครับ สองอันเลยนะครับ ทั้งซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวผมจะเซตน้ำมันใหม่ด้วย ตอนที่เอา ลงเนี่ย ผมถอดแค่ตัว แกนต่อออกนะครับ แล้วก็ไม่ได้เซตน้ำมันใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการเซตน้ำมันใหม่ เพื่อให้มันขี่ได้นุ่มนวลขึ้นนะครับ ตอนนี้มันแข็งมาก เพราะผมไม่ได้เอาน้ำมันออกนะครับ ก็ไหนๆก็ถอดแล้วก็จะ set up น้ำมันใหม่เลย ตัวหัวน็อตอันนี้มันจะเป็นเบอร์สามสิบหกนะครับถ้าเกิดใครมีบล็อกเนี่ยก็ใช้บล็อกเบอร์สามสิบหกนะครับ เดี๋ยวจะต้องถอดแฮนด์ด้วยนะครับ ส่วนแฮนด์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ mark เอาไว้นะครับ เพื่อเวลาใส่เนี่ย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งวัดระยะใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็ถอด โช้คเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเทน้ำมันออกนะครับ น้ำมันนี่ผมจะเอาไว้ใช้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนทั้งคู่นะครับ พอดี ผมมีเหลืออยู่ขวดเดียวนะครับ ก็เอาน้ำมันเก่าเนี่ยเก็บเอาไว้นะครับ เมื่อเราถอดออกมาได้แล้วนะครับ ถอดหมดทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวจะงัดลูกยางนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีพวกซีลเนี่ยอยู่ข้างในนี้นะครับ จะมีกิ๊บล็อกอยู่ด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ให้ งัด กิ๊บเนี่ยออกนะครับ กิ๊บอันนี้จะเป็นตัวล็อก เพื่อไม่ให้ แกนเนี่ยมันหลุดออกจากกันนะครับ เมื่อเราถอดกิ๊บออกนะครับแล้วก็ ให้กระชากนะครับ ตัว กระบอกกับตัวแกนโช้คเนี่ยมันก็จะหลุดออกจากกัน นะครับจะหลุดออกมาแบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็แกะพวกนี้นะครับ แล้วก็เรียงลำดับให้ถูกนะครับ ว่าอะไรมันอยู่ก่อนอยู่หลังนะครับ ตัวซีลโช้คนะครับเขาก็จะให้มาครบชุดเลยนะครับมันจะมีตัว ประคองแกนนะครับแล้วก็หรือว่าตัวกันรั่วนะครับหนึ่งตัวแล้วก็มีตัวลูกยางปิดมาให้อีกหนึ่งตัวนะครับหลังจากเราใส่ซีลกันฝุ่นไปแล้วนะครับต่อมาเราก็จะใส่ตัวซีลกันรั่วนะครับ ซีลน้ำมันนี่นะครับ โดยที่จะเอา ตัวด้านที่มีหนังสือนะครับ มันจะมีอยู่สองด้านนะครับ อันนี้จะเป็นด้านที่มีตัวหนังสือ ให้เอาด้านตัวหนังสือลงนะครับและอีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีตัวหนังสือตรงเนี้ยผมเคยประกอบผิดนะครับ ก็จะทำให้ มันรั่วนะครับกันน้ำมันไม่อยู่ แล้วก็เราจะใช้ถุงพลาสติก ที่มันห่อตัวซีลมานะครับ พันนะครับแล้วก็อันนี้นะครับ จะเป็นซีลตัวใหม่นะครับ ด้านที่มีตัวหนังสือคว่ำลงนะครับ นี่นะครับ มันก็จะลงไปอย่างง่ายดายนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ตัวอุปกรณ์ตัวต่อไปเลยนะครับตอนนี้ก็ประกอบทุกอย่างกลับเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่หลังทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ใส่ซีลกันรั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการใส่ตัวกระบอกโช้คนะครับตัวซีลตรงเนี้ยมันจะเข้าไปอยู่ในล็อกที่พอจะใส่ตัวแหวนล็อกเนี่ยได้ นะครับมันค่อนข้างลำบากนะครับเดี๋ยวจะต้องหาอุปกรณ์มาช่วยนะครับก็คือเดี๋ยวจะใช้ตัวซีลอันเก่านะครับมาผ่าครึ่งเพื่อที่จะเอาตัวซีลอันเก่าเนี่ยเป็นตัวตอกนะครับผม เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะใส่ลงไปไม่สุดแล้วก็มันจะใส่แหวนล็อกไม่ได้นะครับแล้วมันก็จะไม่อยู่ด้วยผมจะใช้หินเจีย ผ่านะครับ โดยผ่าขาดฝั่งหนึ่งส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเหลือลูกยางไว้นะครับเดี๋ยวผ่าเสร็จแล้วจะเอามาให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือจะอ้าได้ฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็สามารถเอาเข้าแกนโชคได้แล้วก็ สามารถตอกได้นะครับ หาอะไรมาตอกเพื่อให้ตัว ซีลมันเข้าที่นะครับ เพื่อจะได้ล็อกแหวนได้นะครับ โอเคเดี๋ยวหาอุปกรณ์มาตอกนะครับ เพื่อจะได้เอาตัวกิ๊บล็อกเนี่ยล็อกได้นะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่า เราเห็นร่องแล้วนะครับ แสดงว่าเราน่าจะใส่ตัวกิ๊บล็อกได้นะครับ เราก็เอากิ๊บล็อกใส่นะครับแต่ว่าเราจะต้องทำความสะอาด แกนก่อนนะครับเพราะว่า เพื่อป้องกันไม่ให้มีฝุ่นเข้าไปนะครับ นี่นะครับพวกเนี้ยเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่กิ๊บล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตรวจดูว่ากิ๊บล็อกเนี่ยมันอยู่ในร่อง ทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวลูกยางกันฝุ่นเนี่ยนะครับอันเนี้ยเลื่อนมาปิดได้นะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวก็เติมน้ำมันโช้คนะครับน้ำมันโช้คนี่เราจะค่อยๆเติมนะครับแล้วก็ ไล่อากาศไปในตัวนะครับ เราจะค่อยๆทำอย่างเงี้ยไปจนกว่าอากาศมันจะหมดนะครับ แล้วก็จะเติมน้ำมัน คือเรา กดลงมาสุด แล้วก็น้ำมันเนี่ยเต็มแค่กระบอกเนี่ยพอ อันนี้ก็จะเป็นการเซตน้ำมันของผมนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมก็เซตเท่ากันนะครับ นี่นะครับ คือระดับน้ำมันที่ผมใช้ เท่ากับฝั่งนู้นนะครับ ก็คือจะเต็มพอดีนะครับ ก็คือกดลงสุดแล้วก็ ให้มันเต็มแกนโช้คอย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ทำการปิดฝาโช้คได้เลยนะครับ ขยับขึ้นมาได้นะครับ กันมันหก แล้วก็เอาอันนี้ ใส่เลย แล้วก็ล็อกนะครับ ไขที่ ตรงนี้มันจะไขได้ไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาไปใส่ที่รถแล้วค่อยไปขันแน่นในรถนะครับ ส่วนระยะความสูงของโช้คทั้งสองข้างเนี่ย ผมจะใช้ ตัวแกนเนี่ยนะครับ ตัวเพลา ล้อเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็ตั้งนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเท่ากันเนี่ย มันจะต้องเสียบเข้าไปง่ายๆนะครับ เมื่อมันคล่องแบบนี้นะครับ ผมก็จะทำการล็อกโช้คเลย เพื่อไม่ให้มันขยับนะครับ ตอนนี้ผมก็ ยึดน็อต จับโช้คเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ประกับเพื่อยึดแฮนด์นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย หลังจากที่เปลี่ยนซีลโช้คนะครับ ก็เอาไปวิ่งใช้งานมาหนึ่งวัน ก็เรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีรั่ว โอเคครับ